สมรส ของล้านของผมเองนะครับในวันนี้นะครับก็ผมเองก็รู้สึกนะครับเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่าเล่นต่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้เดินทางมาจาก หลายๆสถานที่นะครับที่ว่ามาเป็นกำลังใจ ให้กับครูบาสาวหรือว่าพ่อแม่ของครูบาสาวในวันนี้นะครับ กับก็ สิ่งนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่ง สำคัญนะครับที่ว่า ตั้งคณะเจ้าภาพหรือว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับได้เห็นท่านพ่อแม่น้องท่านผู้มีเกียรติก็รู้สึกว่าภูมิใจ ภูมิใจมากๆนะครับผมเองก็ถือว่าเป็นตัวแทนของเจ้าภาพนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ว่าได้มาให้เกียรติมาได้เป็นกำลังใจให้ครูบาสาวครูสมรสในวันนี้นะครับกับก็วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับ เป็นวันมงคลเป็นวันที่ดีนะครับ เป็นวัน เริ่มแรกนะครับของการจ่ายชีวิตคู่ของครูบาสาวในวันนี้นะครับ ก็ จากที่ว่าผมได้สังเกตนะครับร้านผมนะครับก็ถือว่าอย่างน้อยๆนะครับวันนี้ก็ได้มีความรักนะครับเป็นพื้นฐานในการที่ว่าได้รวมชีวิตคู่นะครับกับก็ การที่ว่ารวมชีวิตคู่นะครับก็บางครั้งนะครับผมเคยพูดเสมอว่าอาจจะไม่เหมือนวันนี้นะครับ วันเล็กๆอาจจะวันสดชื่นนะครับสักวันหนึ่งนะครับถ้าหากว่า เราไม่มีความจริงใจนะครับไม่มีความซื่อสัตย์ในการครองรักครองเรือนนะครับ ต่อ ต่อกันนะครับก็จะมีปัญหานะครับมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันนะครับกับจากที่ว่า ผมเองนะครับก็ จะบอกว่าไม่แต่งงานตีก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่พูดเผื่อสนุกกันมั้งนะครับพูดล็อกๆกันไปมั้ง จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับก็ผมคิดว่า ชีวิตในการครองรักนะครับ ก็ต้องสิ่งสำคัญ เราต้องมีรู้จักนะครับการให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ สิ่งใดที่ว่าทำผิดก็ต้องปรึกษารือกันนะครับ โดยเฉพาะผู้ชายฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ ต้องมี <laughs> ความซื่อสัตย์นะครับความซื่อสัตย์ต่อเจ้าสาวนะครับแต่ก็ถ้าหากว่าผิดพลาด ก็ต้องให้อภัยแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับชีวิตการครองรักจึงจะมีความสุขนะครับกับก็ กล่าวข้ออวยพรนะครับข้ออวยพรใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระ อุทิศอารัตนาใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ จง บันดาลคุ้มครองให้ครูบาสาวในวันนี้นะครับจงมีความสุข ในการครองรักนะครับแล้วก็ต้องมีความรัก ความไปบุญนะครับในการครองเรือนนะครับแล้วก็ก็มีความรักความสุขตลอดไปนะครับครับก็ก็กล่าวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าต่างพิธีกรที่สัมผัสต่างไพ่ จะเบา จะเศร้าหรือไม่นะครับกับก็ ไปตอนนี้ต้องคุยกับ กับก็ เดี๋ยวจะร่วมสนุกกันบนเวทีต่อนะครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับอยากตัดไปให้พิธีกรก่อนนะครับว่า อาจะได้ให้เจ้าบ่าวได้พูดคุยถึงความรู้สึกที่ว่าเห็นพ่อแม่พี่น้อง ได้มาร่วมงานในวันนี้สักเล็กน้อยนะครับตาม ที่ทำได้นะครับก็ก็เชิญพิธีกรต่อนะครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านกำนันประสิทธิ์นะครับที่ ท่านขึ้นมาทำหน้าที่นะครับกลองมาลัยมงคล แต่พร้อมด้วยให้โอวาทให้ไวยพจน์นะครับจริงๆแล้วท่าน ที่ร้องเพลง นะครับแต่ไม่ปลื้อนะครับไม่ปลื้อเพราะท่านจะอยู่จนอ่านเหลือ แต่ใจถ้ารองเดี๋ยวคนนี่ร้อย นักร้องนะครับนักร้องนี่ก็ดังๆมามาถ้าอยู่นานแรงกับเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องเครียดก็ท่านผู้มีเกียรติได้ทานนะครับอยากจะได้รับฟังคำพูดนะครับของเจ้าบ่าว ของเจ้าสาว ซึ่งยืนเกลียดกันอยู่เลยว่าเล่งคนที่ ซึ่งช่วยไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าเคยเล่งคนเล่งลั่งเคยเล่งคนซึ่งคนแกไม่ได้จับไม่ยังคอยนึก ถ้าเห็นว่าคนจับไม่อย่างเล่งไปติดตรงไหนก็ช่วยแหนกันนะครับเพราะเราตัดสินใจแล้วนะครับตัดสินใจว่าจะอยู่รวมกันนะครับจะอยู่รวมกันมีไร ก็ต้องช่วยกันนะครับฉะนั้นตกลงกันเลยไหมว่าเคยเล่นคน <laughs> ยายเคยเล่นคนที่ไหนเออตอนนี้ว่าให้ท่านผู้มีเกียรติตัดสิน ไอ้ชาวบ้านพูดคนนะครับ เอออีพูดปันปลื้ออีครอบคุณเคยอีครอบคุณพ่อตาแม่ยายที่เกิดหลูเท้าหมาให้ก็ชุดแล้วเตนะครับชุดแล้วเตอีครอบคุณพ่อแม่ว่าเออที่ห้าปัญญาผมนี่อยู่ห่ามามช่วยช่วยชุดแล้วเตเชิญครับเชิญ
ขอขอบคุณ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่มา ที่ ที่ ที่มาโรมันนะ แต่งงานกับผมในวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ที่จริงแรงหมานี่ถ้าเขาอยู่กันสองคน วันก่อนไม่รู้ใครมาเล่าผมเลยแต่ว่าไม่พวกนี้มันจัดแรงกันแม่โอ้ยแต่ว่าฟังไม่โอเอาเป็นภาษาเลย นะครับแต่ว่านะครับแต่ ครับครับตอนนี้จะเบาเล่งไปแล้วนะครับเอาแต่เนื้อมันน้ำไม่เอาขอบคุณหมาหมาที่มาอ่านปุ้มขอบคุณครับชัดเจนนะครับชัดเจนตรงนี้ถ้าทำมาเดินทำจับเหมือนกันแต่ว่าอย่าบอก นะครับต่อไปเจ้าเศร้านะครับเจ้าเศร้านี่ไม่รู้ออกเป็นป่าเศร้าเลย แต่บ้านไล่คนกะยะจะฟังนะครับว่าเป็นภาษาของเกณฑ์ ถ้าไม่โป๊เหลืองภาษาที่เจ้าเบ้าก็ไม่รู้ตัดที่ใจไหมนะครับเชิญเชิญเจ้าเจ้า
แรงตายได้ไปเลย
ค่ะก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ยืนมาใจยืนยืนไม่มาใจ หัวข้อขอบคุณเหมือนกันเลยค่ะ เออถึงเทียนในเมื่อเขาไม่เล่ง ให้ร้องเพลง ให้ร้องเพลงไหม เออเพลงขูเพลงขูถึงโบเนียนฮัดกันมาแล้วไม่ต้องตกใจ ซ้อมมาแล้ว อ่ะเราก็ให้เจ้าเศร้าร้องเพลงสักหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวต่อเดี๋ยวได้ลงไปต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่มาเป็นกำลังใจให้กับเราแล้ว
ร้องได้มี่ร้องได้
ร้องเพลงเชื่อว่าเพลงร้องไม่ถูก คดเล่ในคมอย่างมั่งไม้
สักเพลงเลยมั้ยเพลงไอ้
ฮันเล่งบาโย ที่จริงร้องได้นี่ร้องได้หลายเพลงเต้เสียง เออนุ่มหน้าก้าวเศร้าหน้าเกลือ ไอ้ชา กำนันไปคนกำนันลงรถ นะครับเดี๋ยวให้ท่านกำนันนะครับได้ลงไปพบปะท่านผู้มีเกียรติต่อเดี๋ยวแกขึ้นมาอยู่ปักตึกแล้วแล้วไม่ต้องกลัวใจนะครับแกไม่ได้แคบวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ล้านแก ไม่รู้อย่าลิ้นหรือไม่ ล้านลิ้นเออล้านไปโคนเลย อย่าแคบแกนะครับอย่าแคบแกได้เลยไหมเนี่ยเพลงกันเดียว
สักเพลงไหนมี่ เพลงตา เอาเพลงตา
เราพยายามนะครับพยายามตอนนี้เข้าช่วงจังหวะที่ว่าเราตัดสินใจมาอยู่รวมกันเพราะฉะนั้นทำเรื่องต้องทำให้เร็ว ถึงพอร้องเพลงกันนึกให้เร็ว ทำเร็วเท่าใดได้เร็วได้กำไรเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับอีเจือไม่เจือทุกแล้วเต้นะ <laughs> โอ้ยยากำลังเครียดช่วยโบที่ตาเติ้ล นะครับวิ่งเฉลวนะครับพอได้ยินเสียงดนตรีวิ่งเฉลว นี่ดีนะครับดีนี่แต่จำไว้ดีนะครับเวลายังงานอื่น
ไอ้เรานุ่มมาเศร้าปาน
เออนุ่มบ่าวสาวปานนะครับไอ้ยะไม่เอาลาว ไอ้ยะ บัตรกี่คนนะ เออบัตรโอ้มามาเพลงบัตรที่คนเอานะครับไม่ปลื้อนะครับไม่ปลื้อคือเราอนุโลมเพราะว่าตังกูก็ได้ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติไปแล้วนะครับเชิญตังกูลงข้างหลังเลยนะครับไปต้อนรับท่านผู้มีเกียรติเออ ตบมือที่เลยครับจัดอยู่นั่นดูนะครับนั่นดูขู่นี้เป็นถึงเป็นบุคลากรที่จะสืบทอดบรรพบุรุษนะครับถ้าว่าคนเราไม่ได้แต่งงานนี่เม็ดเลวประเทศไทยไม่เลือกใครคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ โอกาสต่อไปนะครับใครก็เรียนเชิญท่านอบต อากรส้มแก้วนะครับท่านได้
ไปปะเกี้ยวอันนั้นนะ
ขึ้นมา
ไปปะเกี้ยว
หลวงสนุกบนเวทีรองเพลงสักเพลงช่องเพลงนะครับ
พี่บ้าว
เรียนเชิญให้กับท่านอบตอากรส้มแก้วนะครับ
พี่บ้าว งานวิดีโอ
ไว้ก็ปิดตามเลยหัวเต้านะครับก่อนอื่นก็ขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องและแขกผู้เกียรติทุกท่านทุกท่านนะครับผมในนามเจ้าภาพคนหนึ่งนะครับ ถือว่าโลปีบ่าวแต่งงานนะครับคือล้านบ่าวนะครับได้ล้านปลายผมก็ดีใจนะครับแต่ผมเองน้าไม่มีนะครับล้านปลาย ไม่รู้ไปนะครับ ครับแต่ว่าก็เออดีใจได้มาด้วยนะครับนะครับฟังทั้งเพลงไม่ต้องพูดได้มาพอเท้าแกก็พูดเองแต่เดี๋ยวก่อนก็มีครับ ครับ